ก็ตัวนี้แหละค่ะจะดึงเอา ไขมันเก่าที่สะสมในร่างกายมาเผาผลาญลดระดับน้ำตาลในเลือดคำว่าลดระดับน้ำตาลเลือดหมายความว่าลดเบาหวาน ลดไขมันในเลือดหมายความว่าลดความดันโลหิตนะคะและระดับไตรกลีเซอไรด์มีวิตามิน B1 B9 บำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงหลอดเลือดมาอีกแล้วค่ะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจึงป้องกันมะเร็งจะเห็นว่าถั่วทุกชนิดมันมีทั้งนั้นแหละค่ะกินถั่วดีที่สุด ถั่วเหลืองค่ะบำรุงม้าม ไอโซฟราโวนนะคะที่จะมีคุณสมบัติคล้ายเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะดีสำหรับผู้หญิงต้องเรียกว่ามันเป็นถั่วที่เหมาะสำหรับผู้หญิงผู้หญิงจริงๆแต่ถามว่าผู้ชายทานได้ไหมได้แต่ทานแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีผลอะไรบ้างถ้าทานบ่อยๆสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ ถั่วเหลืองนี่นะคะบรรเทาปัญหาเรื่องวัยหมดประจำเดือนหมดแล้วก็กินได้นะคะเดี๋ยวจะบอกอ๋อดิฉันหมดมาตั้งนานแล้วไม่ต้องกินไม่ใช่นะคะลดอาการร้อนวูบวาบ ลดปัญหานะคะช่องคลอดแห้ง ป้องกันการขาดแคลเซียมในกระดูกเพิ่มความหนาแน่นมวลกระดูกเพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับ วัยทองและผู้สูงอายุวัยทองก็คืออายุเริ่มจะเข้าวัยเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ60 70อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องทานนะคะป้องกันปัญหากระดูกพรุน
น้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บางคนเขาบอกว่าน้ำเต้าหู้กินมากๆก็ไม่ดี
ไม่ดียังไงคะ
มันกลัวว่ามันจะเป็นเชื้อราอะไรประมาณนั้นอะ
เดี๋ยวนะถ้ากลัวจะเป็นเชื้อรามันก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุว่าแล้วถ้างั้นจะทำยังไงเราแก้คนทำไม่ได้เราก็ต้องทำกินเอง ถ้าเรากลัวราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกระบวนการที่บอกว่าวิธีการล้างถั่วที่พูดถึงมันต้องผ่านมือเราเท่านั้นแหละค่ะ อย่าไปคาดหวังคือการที่ไปซื้อเนี่ยมันคือแค่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคนที่เขาทำเนี่ยเขาทำได้สะอาดอย่างที่เราคุยกันเนี่ย มีไหมคะที่เขาจะไปแช่เบกกิ้งโซดามีไหมคะเขาจะล้างจนแบบโอ้โหจนน้ำใสอ่ะไม่รู้นะอาจจะได้อาจจะใช่แต่อาจจะไม่ใช่นะคะแต่ถ้าชัวร์ที่สุดคือทำเองตัวนี้เสี่ยงมะเร็งเต้านมแล้วก็บำรุงสมอง ถั่วเหลืองค่ะข้อควรระวัง คือบางทีเราฟังนะคะขอบคุณนะคะที่ถามเมื่อกี้มีประโยชน์มากๆเลยทีนี้บางทีเราฟังมาเนี่ยค่ะเราก็จะรู้ว่าไอ้ที่เขาบอกมาเนี่ย กินไม่ดีไม่ดียังไง แล้วคนที่พูดนั้น เข้าใจหรือรู้จริงแค่ไหนแล้วมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตรวจเช็ครีเช็คนะคะคำตอบได้ ถั่วเหลืองนะคะไม่เหมาะสำหรับคนที่แพ้โปรตีนจากถั่วเหลือง เพราะคนที่มีอาการแพ้จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเรากินอาหารที่มันมีพิษมีอะไรเยอะแยะมากมายประกอบกับภูมิต้านทานเราลดต่ำลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ในวัยใกล้จะโตเป็นสาวแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะโอกาสที่เราจะแพ้โน่นนี่นั่นมันเยอะมาก ที่ผ่านมาเราอาจจะบอกว่าฉันไม่เคยแพ้โปรตีนจากถั่วเหลืองฉันไม่เคยแพ้ถั่วเหลืองแต่วันดีคืนดีพอกินเสร็จมีอาการคันน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันคงไปโดนฝุ่นมั้งฉันคงจะแพ้ตัวนั้นตัวนี้ ที่ไหนได้คุณแพ้ถั่วเหลืองซะแล้วล่ะค่ะ
อาการแพ้เป็นยังไงคะ
ส่วนใหญ่อาการแพ้อาหารมันก็คืออันเดียวกันคือเป็นผื่น
คัน ผื่นคัน
เป็นผื่นผื่นจะหนาผื่นจะบาง แล้วแต่ชนิดของพิษที่เราได้รับ นะคะ
อ่ะพี่แล้ว
แล้วก็อดีตที่เคยแพ้อดีตที่อาจจะไม่แพ้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่แพ้ตลอดชีวิตวันนี้อาจจะแพ้ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการแพ้เมื่อไหร่มองย้อนกลับไป24ชั่วโมงว่าคุณกินอะไรบ้าง แล้วค่อยเลือกแยกทีละตัวทีละตัวบางคนแม้กระทั่งตำลึงยังแพ้เลย
ของหนูอ่ะมีปฏิกิริยาถ้าหนูกินน้ำเต้าหู้ต่อเนื่อง
สะสม
ปวดหัว กับปวดเข่า เมื่อย
หรือว่าฮอร์โมนเอนไซม์ในร่างกายเราเป็นยังไงกรุ๊ปเลือดเราเป็นยังไงธาตุเจ้าเรือนเราเป็นยังไง โอ้มันเยอะนะคะ ทั้งหมดเนี่ยต้องขอบคุณร่างกายของเราที่แบบเขารักษาตัวเราให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ต้องขอบคุณเขานะคะอย่าลืมขอบคุณอันนี้สำคัญนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของ NLP ซึ่งถ้ามีโอกาสจะคุยให้ฟังว่าทำไมต้องขอบคุณตัวเองมันเยี่ยมมากถั่วเหลืองนะคะสำหรับเด็กที่มีประวัติหอบหืด งดนะคะ ลูกหลานถ้ามีปัญหาหอบหืดงดนะคะจะบอกอุ้ยถั่วเหลืองใครๆเขาก็ดีใครๆเขาก็กินกันทั้งนั้นแหละ แต่มันดีสำหรับใครล่ะ แล้วมันไม่ดีสำหรับใครล่ะท้องอืดแน่นท้องหยุดเลยนะคะถ้าเมื่อวันไหนคุณรู้สึกท้องอืดแน่นท้องอุ้ยซื้อมาแล้วอ่ะ ต้องกินน่ะทิ้งเถอะค่ะ เพราะถั่วที่เราซื้อมานะคะแล้วคุณลองดูนะคะว่าแช่ตู้เย็นไว้คืนนึงรุ่งขึ้นเช้ามันกินได้ไหม กินไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราทำเอง3วันยังอยู่นะคะมันแปลว่าอะไร ต่อมานะคะถั่วเหลืองไม่มีสารไอโอดีนดังนั้นไม่ควรให้ทารกดื่มบางคนบอกว่าอุ้ยมันดีเพราะฉะนั้นให้ทารกดื่ม ไม่นะคะทารกก็ต้องดื่มนมวัวนมแม่นะถ้าเลือกได้เป็นนมแม่เพราะว่าถ้าเผื่อว่าให้เด็กทารกดื่มประจำเนี่ยนะคะมันจะทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ นอกจากนั้นถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสารไฟโตเอสโตรเจนเลยเพศชายไม่ควรรับประทานมากเกินไป คำว่ามากหมายความว่าทานประจำทุกวันทุกวันอุ้ยทุกวันทุกเย็นไม่นอกจากถั่วเหลืองในรูปของน้ำแล้วคุณผู้ชายไม่ควรรับประทานมากเกินไปทานได้ไม่ถึงกับว่าห้ามนะคะวันเว้นวันเว้น2วันทานได้แต่อย่าทุกวันกินเป็นเดือนกินเป็นปีอันนั้นไม่ใช่แล้ว
พี่ผมกินอย่างนี้ทุกวันน่ะตอนเย็น
มันคืออะไรล่ะคะอันนั้น
ถั่วเหลืองอ่ะ
ถั่วเหลืองผสมใช่ไหมคะ
น้ำเต้าหู้
ไม่
กินทุกวัน
พูดถึงขนาดนี้อ่ะ
ค่ะกินทุกวันค่ะ
ทุกเย็นอ่ะ
แล้วติดต่อกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นโอ้ยเป็นปีๆเลย
ขอประทานโทษหยุดก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้า
เดี๋ยวจะไม่มีลูกสืบสกุลนะ
โอ้ไม
มันเลย่ไว้
ต้องละ
โอเคถ้าบอกว่าเลยวัยตรงนั้นไปแล้วไม่สนใจตรงนั้น
<laughs> ไม่ต้องพูดถึงแล้วมันเลยการพูดแล้ว
ไม่สนใจตรงนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันทำให้จำนวนอสุจิลดลง
ไม่เป็น
ค่ะก็อย่างนั้นก็ทานได้ไม่มีปัญหาคือมันดูว่าเหตุผลหรือปัญหาของมันคืออะไรและเราโอเคกับปัญหาตรงนั้นไหมหรือว่าเรามีผลกระทบไหมถ้าเรามีผลกระทบเราก็หยุดถ้าไม่มีผลกระทบก็จบโปรตีนถั่วเหลืองนะคะทำให้เยื่อเต้านมหนาตัวขึ้นเพราะฉะนั้นการสร้างน้ำนมอาจจะผิดปกติได้เพราะฉะนั้นคุณแม่ล่ะค่ะนะคะคุณแม่ที่กำลังอยู่ในวัยกำลังอยู่ในระหว่างให้นมบุตรอย่าบ่อยเกินไปสำหรับถั่วเหลืองถั่วอื่นก็ทานไปดังนั้นจะเห็นได้ว่าถั่วหลายๆชนิดเนี่ย ทำไปวันละถั่ว2วันถั่วหนึ่งก็ยังได้ถั่วชนิดหนึ่งกินสัก2วันนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอะไรที่มันกินซ้ำๆกินนานๆกินบ่อยๆแทนที่จะได้ประโยชน์มันมีโทษค่ะ เขาเรียกว่าสารสำคัญมันซ้ำ ให้เปลี่ยน นะคะหยุดและเปลี่ยน ถั่วเหลืองนี้มีไฟเตสสูงนะคะเพราะฉะนั้นมันจะยับยั้งกระบวนการดูดซึมของร่างกายเช่นแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมสังกะสีซึ่งทั้งหมดนี้มีผลกับสุขภาพนะคะอย่างเช่นธาตุเหล็กแมกนีเซียมสังกะสีแคลเซียมเนี่ยมีผลกับกระดูกนั่นแหละค่ะ เพราะที่จะบอกว่า
อาจารย์เสริม
น้ำถั่วเหลืองกินแล้วบำรุงกระดูก
อาจารย์เสริม
มันก็ไม่ใช่เสมอไปเพราะมีไฟเตสสูงกินบ่อยๆนานๆมันก็ทำลายกระดูกเช่นกัน เห็นไหมคะมันมีประโยชน์ก็มีโทษ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้เรารู้ว่าอย่ากินซ้ำอย่ากินบ่อยอย่ากินนานทีนี้ในส่วนของคุณพรชัย บอกไม่สนใจครับเรื่องอสุจิ ลดลงก็มันเลยวัยแต่ถ้ามันทำลายกระดูกล่ะคะสนใจหรือยัง ต้องสนใจแล้วค่ะเห็นไหมคะมันหลุดจากข้อหนึ่งมันไปเจออีกข้อหนึ่งเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยค่ะบางทีกระดูกมันบางมาเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้แค่เอี้ยวตัวเนี่ยอาโกที่บ้านนะคะแค่เอี้ยวตัวเนี่ยค่ะกระดูกหัก แล้วเสียชีวิตเลย ไม่น่าเชื่อตัวถั่วเหลืองเนี่ยค่ะมันมีสารสำคัญบางตัวนะคะที่จะทำให้เม็ดเลือดแดงกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดต่ำลงก็ไม่ใช่เรื่องดีอีกแหละ เห็นไหมคะ เม็ดเลือดขาวเป็นกระบวนการเป็นเม็ดเลือดที่ใช้สำหรับฆ่าและดักจับสิ่งแปลกปลอมแต่พอมันมาจับตัวกับเม็ดเลือดแดงพวกมันเป็นก้อน เป็นปัญหาละสิทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดเป็นก้อนเป็นลิ่ม มันคืออะไร ที่เสียชีวิตนั่นแหละค่ะนะคะ นอกจากนั้นการทานเป็นประจำอาจทำให้เกิดภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำอาการที่พบคือเจ็บส้นเท้า อ่อนเพลียอ้วนเจ็บตามข้อ เห็นไหมคะ เราฟังแต่ประโยชน์มันเราไม่เคยฟังเลยว่าโทษของมันคืออะไรเราไม่เคยรู้เลย วันนี้รู้แล้วค่ะอย่าทานซ้ำ